นี่คือเกม Buckshot Roulette เกมลูกซองวัดดวงประจำปี 2024 ซึ่งราคาแม่งก็ประมาณ1ดอลลาร์20 เซนต์นะครับ ก็ 40 บาทก็จริงๆก็ซื้อได้นะ แต่ว่า
มันมีใน Roblox เลย
The Game Recreator Present ตอนนี้ก็อยู่ใน Buckshot Roulette เวอร์ชัน Roblox นะฮะนะครับ แค่หน้า UI เริ่มเกมเนี่ย ก็เหมือนเกมจริงแล้วนะ เห็นมะ นี่ปรับความยากได้ด้วย Classic Noob Pro Cheater ก็เอา Classic ก่อนแล้วกันนะทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าเกมเนี้ยมันเล่นยังไงนะ ในเรื่องเป็นไงก็ช่างมันแล้วกันนะ นี่เหมือนเกมจริงเลย เห็นไหมไม่ต้องไปซื้อเสียตังค์40 บาทหรอก ไปเปิดประตูเลยแล้วกัน เฮ้ย เบคอนมันยืนอะไรตรงนี้วะเฮ้ย นี่เป็นเบคอนนะ ไปเล่นเลยละกัน ได้โปรดเซ็นสัญญาด้วยไอ้น้อง โอเค เราจะมาตั้งชื่อที่เกมนี้ไม่มีวันลืมชื่อผมแน่นอนเว้ย
CBDBD dop dop yeah yeah CBDBD dop dop yeah.
นี่แหละ ชื่อนี่แหละไอ้น้อง โอเคนะ ก็มี3รอบนะ มาแล้วคนละ2ชีวิต กระสุนจริง1กระสุนปลอม2แบงค์2นะ ฉันใส่กระสุนไปแล้ว โดยที่ไม่รู้ลำดับ โอเคนะ นี่ก็เป็นลูกซองนะ ถ้ายิงตัวเองด้วยกระสุนปลอม เราจะทำการได้เพิ่มราวอีกราวหนึ่งนะ ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าเกมนี้มันเล่นไงนะ กระสุนจริง1แบงค์2คือแบบโอกาสในการยิงกระสุนจริงเนี่ยแม่งน้อยมาก งั้นก็ยิงตัวเองก่อนแล้วกัน โอกาสมันน้อย
เปิดมากูก็ดวงซวยละ
โอ้โห มันก็เหลือแต่กระสุนปลอมแล้ว มันก็ยิงตัวเองดิ อ้าว ยิงกูซะงั้น กระสุนจริงไม่หมดแล้ว ยิงตัวเองเลย กระสุนจริง3กระสุนแบงค์2โอเค ก็กระสุนจริงเยอะกว่านะ เอาใส่ในแชมเบอร์แล้ว โอเค ก็โอกาสมันเยอะกว่านะ ก็ยิงไปเลยแล้วกันนะ โอ้ม นี่ไง เข้าหน้าเต็มๆ เลือดหาย เอ้า ยิงตัวเองตาย นี่ไง Skibidi Toilet win
CBDBD dop dop yeah yeah.
อ่าฮะเข้าสู่รอบสองแล้วนะครับผม
โอเค
เอาไง ไอ้หน้าผี เรามาทำให้มันดูน่าสนใจขึ้นมานิดนึงแล้วกันนะ 2 item ต่อรอบ More item before we load ไอเทมมากขึ้นก่อนโหลดทุกครั้ง อะไรวะ อาหารนี่ก็เป็นกุญแจมือนะครับ เหมือนในเกมจริงเลย รีโมท อะไร รีโมทอะไรวะเฮ้ย
What the fuck?
โอ้โห เรื่อยๆมา4เลยนะ Let's go bro มาคือวะ กระสุนจริง1กระสุนแบงค์1ไม่มีคำสั่งตายตัว ไม่แน่นอนสำหรับทุกคน พูดเลยว่าไอ้แก่ นี่เป็นกุญแจมือนะครับ อ๋อ รีโมท ก็คือเพิ่มเลือด1นะ โอเค ซัดหน้าเลย เอ้า ยิงตัวเอง อุ้ย รอดว่ะ เฮ้ย ร้อย เริ่มรอบใหม่ อุ้ย อันนี้ของดี เฮ้ย อะไรวะ กระป๋องน้ำ จริง2แบงค์2งั้นกินโคลาเลยแล้วกันนะ เอาลูกเก่าออกมา ป๊าบ เรียบร้อย กระสุนปลอม เสร็จกูแล้ว มันก็จะเหลือจริง2แบงค์1นะ โอกาสนี่เยอะมากเลยนะ ยิงเลยแล้วกัน ป๊าบ เต็มเต็มหน้า เหลือ2รอดแล้วนะ ไอ้ dealer มันแดกกระป๋องน้ำ เอาลูกเขาออก ลูกเก่าคืออะไร กระสุนจริง เรียบร้อย ไอ้โง่ ยิงตัวเองเลย รีโมท กุญแจมือ Three life round two banks อ๋อ รีโมทใช้ไม่ได้นะ ใส่เลือดเต็มนะ โอเค ก็ ล็อกเลย ก็ดูลูกนะ ลูกจริง สีแดงนะ ว้าว สัตว์หน้า ตายแน่ ตูม เหลือหลอดเดียวแล้ว คนแม่งดวงดีจัดเลย
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
ตาย สกีบิดวิน รอบสุดท้ายแล้ว เราก็มาถึงรอบสุดท้ายกันแล้วนะ ไม่มีเครื่องกระตุ้นหัวใจ ไม่มีการสูบฉีดเลือด ตอนนี้นายและฉัน ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย ไอเทมกูหายด้วย 4 ไอเทม อุ้ย นี่ไงอาวุธ กระสุนจริง1แบงค์2นู่ใส่อย่างรวดเร็ว นี่ไงดูเลย กระสุนปลอม ยิงตัวเอง โอเค โอกาสตอนนี้ 50-50 ละ ชักลูกปัจจุบันมาแล้วกัน ไม่รู้คืออะไร ปึ๊บ ปลอม ตอนนี้เหลือแค่จริงแล้ว เสร็จกูเรียบร้อย มีดปาด 2 damage ปุ๊บ ยิง คนมันดวงดีอะนะ โอเค ปึ๊บ รีโมท แจมือ มีด โอ้ย ของอย่างดี ส่วนจริง4แบงค์4กระสุนปลอมแน่เลย ยิงตัวเอง โอเค โอเค รอด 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 ว่ารอบนี้จริง ผมว่ารอบนี้จริงนะ ยิง dealer เลย โอ้ โอ้โห แม่ง จบละ น่าสนใจมาก จับด้วย เรียบร้อย อ้าว กินกระป๋องเบียร์ดูแล้ว แสดงว่ากระสุนปลอม นั่นไง ใช้รีโมทเพิ่มเลือด ปาบ ปูปาบ เฮ้ย ชักออกอีกลูกนึง ปึ๊บ อาหารจริงปลอมอย่างละสะ เอ้ย จริง3ปลอม2แล้ว ใช้รีโมทเพิ่ม และยิง ตัวเอง ปาบ ไอ้ควาย โอ้โห ดูอีกแล้ว ชัดเจน ตอนนี้เหลือจริงหนึ่ง แบงค์สองป่ะ ไม่รู้ลืมละ ยิงมันเลยแล้วกัน โอเค มาได้อะไร มีด มีด น้ำ อ้าวพื้นที่ไม่พอ โชคร้ายจังเลย เอ้า ส่วนจริงสามแบงค์สอง ยัดแล้ว ยิงสามแล้ววะ ใช้นี่เลยกันล็อกเลย ร้อยแค่นั้นแหละ เปิดดูกระสุนจริง มันจบแล้วแหละ ปูบ ตัด ยิง สอง damage ตาย นายพร้อมหรือยัง โอเค ปิดแล้ว คือมันโดน one shot ตายอะนะ มันก็มี เอ้า นี่มีชีวิตเดียวแล้วก็โดนกุญแจมือล็อกด้วย เพราะฉะนั้น ยิงเลย
โอ้
โอเค ไม่โดนยิงว่ะ โคล่า มีด มีด มีดโคตรเยอะ ไม่มีพื้นที่ ที่เต็มเหมือนเดิมเลยว่ะ จริงสี่แบงค์สองโอ้โหย โอเค เราเพิ่มเรื่อยเลยแล้วกัน กด ปั๊บสี่หลอด แล้วก็ยิงสี่ ว่ามันต้องกระสุนจริงแน่นอนอะล็อกเลย ตัด ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย มาเอาเงินกูมา โอ้ยเงินเยอะจัด กลับบ้านพร้อมเงินโคตรเยอะยินดีด้วยสกีบิต 68,000 ดอลลาร์ เอากูโดนเตะ